สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ มันสำปะหลังนะครับ อายุ 2 เดือนนะครับ เริ่มลงหัวแล้วนะครับ วิธีสังเกตว่ามันเฮาเริ่มลงหัวหรือว่าหัวดกบ่ สังเกตจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ นี่นะครับ 2 เดือน 4-5 มื้อนี่นะครับ ปลูกบ่มีการใส่ปุ๋ยรองพื้นเลยนะครับ ฉีดปุ๋ยทางใบเดือนละสามรอบ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เนี่ยครับ มาเบิ่งครับ เฮาอยากรู้ว่าหัวมันเฮาดกหรือบ่ดกนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ มัน 2 เดือน ดินเริ่มแตกแล้วครับ แล้วมันสิแตก แตกไปเรื่อยๆ แตกชนกันไปเลยนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ ดินแตก นี่ ดินแตกไปเรื่อยๆ นะครับ แตกชนกันเลย นี่ เห็นบ่ครับ ดินสิแตก ดินสิแหงแตกนะครับ เป็นแนวยาวไปตามร่องนะครับ ชนกันเงาต่อเงาไปเลยนะครับ เนี่ย ดินสิแตกจั่งซี้นะครับ ดินแตกแบบนี้ก็คือมันเฮาหัวมันดกนะครับ เริ่มลงหัวแล้วนะครับ มัน 2 เดือนนี่ สาเหตุหนึ่งนะครับ เฮาปลูกในช่วงที่ก็มีฝนเพียงพอแน่ แล้วเฮาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ฉีดปุ๋ยสูตรเสมอ 20-20 ซึ่งสูตรนี้มีวิตามิน B1 นะครับ ซอยกระตุ้นระบบราก เฮ็ดให้ระบบรากแข็งแรงนะครับ ระบบรากก็สิหลาย หาอากาศก็หลาย หาอาหารได้ไวนะครับ เห็นบ่ครับ มันก็เริ่มลงหัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังใส่ปุ๋ยสูตร 20-20 นะ บวกสูตร 30-10-10 อยู่นะครับ เพราะว่ายังต้องการเร่งต้นเร่งใบให้หนา ให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อสะสมอาหาร เพื่อมาเลี้ยงหัว แล้วรอบต่อไปนะครับ เนี่ย 2 เดือนแล้ว ตอนเนี้ย 2 เดือนกว่าแล้ว เฮาก็สิเริ่มหยุดสูตร 30 แล้ว สูตรไนโตรเจนเฮาสิลดลงแล้ว เฮาสิใส่สูตรเสมอ 15 ได้ครับเนี่ย เอาเสมอ 15 นะครับ ส่วนธาตุอาหารรอง แคลเซียมโบรอนนะครับ ใส่คือเก่านะครับ แคลเซียมโบรอน แมกกาซิงก็ใส่อยู่นะครับ เพราะว่าต้องการให้ใบยืด บ่ให้ใบหย่อนะครับ แมกกาซิงนะครับ แคลเซียมโบรอน แมกกาซิง แมกนีเซียนะครับ แมกนีเซียมนะครับ กำมะถันยังใส่คือเก่า เห็นบ่ครับ เนี่ย มัน 2 เดือน ดินแตก เป็นร่องเป็นร่องเลยครับ เห็นบ่ครับเนี่ย แสดงว่ามันเฮานี่ เริ่มลงหัวแล้ว เริ่มขยายหัวแล้วนะครับ นี่นะ มัน 2 เดือนครับ ปลูกแบบบ่มีการใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ฉีดปุ๋ยทางใบเดือนละสามรอบนะครับ นี่แหละครับ วิธีสังเกตว่ามันเฮาลงหัวไปเริ่มหัวดกบ่เนี่ย สังเกตได้ง่ายเลยครับ นี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาเว้าเรื่องสังเกตว่ามันเฮาดกบ่นะครับ มันเฮาดกบ่ ลงหัวดีบ่ เริ่มลงหัวไปเนี่ยครับ สังเกตแบบนี้เลยครับ เบิ่งดินก็รู้เลย เนี่ยครับ แต่ละร่อง แต่ละร่อง แต่ละต้นเนี่ย เห็นบ่ครับ ดินแตก ดินแตก แนวเป็นแนว เป็นทางแบบเบิดเลยนะครับ แตกตลอดเลย นี่แหละครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สังเกตที่ใบนะครับ ใบสีเขียวเข้มมากนะครับ นี่ ใบสีเขียวเข้ม ใบเขียวเข้มแบบนี้ ใบเขียวเข้ม ใบใหญ่จั่งซี้นี่คือการสะสมอาหารนะครับ นี่ มันนี่มีการสะสมอาหาร ใบเขียวๆเข้มเนี่ยสะสมอาหารไว้นะครับ เพื่อสิเอาไปเลี้ยงลำต้นนะครับ มีอาหารเพียงพอนะครับ เนี่ย เพราะว่าเฮาฉีดแมกนีเซียมนะครับ สิซอยเรื่องความเขียวนะครับ ซอยเรื่องความเขียว สังเคราะห์แสง ฉีดกำมะถันนะครับ นี่ครับ ซอยเฮ็ดให้ดินบ่แน่นนะครับ มันก็สิหาอาหารได้ดี ใบเขียว ใบเข้ม เห็นบ่ครับ ใบใหญ่นะครับ นี่เบิ่งขนาดของใบครับ นี่ ใบใหญ่ เห็นบ่ครับ ใบใหญ่ นั่นแหละครับผม นี่คือผลงานการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ เฮาฉีดเดือนละสามรอบนะครับ ต่อไปเฮาก็จะเริ่มใส่สูตรที่เป็นสูตรเสมอนะครับ 15 นะครับ บัดนี้สิลดสูตรไนโตรเจนลงนะครับ ลด 30 10 10 เซาใส่แล้วนะครับ ส่วนธาตุอาหารรองยังใส่คือเก่านะครับ แต่ว่าเฮาสิบ่ทันได้ระเบิดหัว เอา 15 ไปก่อนนะครับ ผมสิระเบิดหัวช่วงอีกจัก 2 เดือนครึ่งนะครับ เริ่มสิเปลี่ยนเป็นสูตร 6 20 30 เสร็จนะครับ ให้เริ่มไล่ลงหัว เพราะว่าใบเริ่มชนกัน หมายความว่าเริ่มคุมหญ้าได้แล้ว เริ่มคุมร่องแล้ว ใบหนาสมบูรณ์แล้วนะครับ เฮาก็สิใส่สูตร ไล่สูตรไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันในเรื่องของการใส่ปุ๋ยทางใบ หรือว่าการสังเกตมันว่ามันเฮาหัวดกบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ